แท็บเล็ต numvibe รุ่น X101 จะแถมอะไรให้เราบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ชิ้นแรกนะครับเป็นที่วางแท็บเล็ตนะครับ ชิ้นที่2นะครับเป็นสายอะแดปเตอร์สำหรับเอาไว้เสียบกับอุปกรณ์ที่เป็นแบบ USB ต่อเข้าไปที่แท็บเล็ตนะครับ ชิ้นที่3นะครับถาดรองซิมนะครับ ชิ้นที่4นะครับปากกาแท็บเล็ตนะครับ ชิ้นที่5นะครับสายชาร์จแบตหัวแบบ Type C ชิ้นที่6นะครับหัวชาร์จแบตแบบ USB นะครับ ชิ้นที่7นะครับเป็นหูฟังนะครับ ชิ้นที่8นะครับเป็นฟิล์มกันรอย และชิ้นที่9นะครับอันนี้เป็นเคสหนังอย่างดีเลยนะครับสำหรับเอาไว้ใส่แท็บเล็ตนั่นเองนะครับ ส่วนตัวคีย์บอร์ดนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการคีย์บอร์ดด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับรุ่นที่ผมสั่งมานะครับผมจับคู่กับคีย์บอร์ดไร้สายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นแท็บเล็ต numvibe รุ่น X101 นะครับช่องใส่ซิมการ์ดโทรศัพท์จะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะต้องแกะเปลือกตรงนี้ออกก่อนนะครับแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับสามารถใส่ซิมการ์ดได้2ซิมนะครับมาลองใช้งานเครื่องกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ สไลด์ขึ้นมาเลย อันนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับขนาด 10.1 นิ้วนะเขาก็จะมีโปรแกรมพื้นฐานมาให้อยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line นะครับถ้าหากว่าเราต้องการโหลดแอปเพิ่มเติมนะ เราก็มาโหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับผมก็จะมีแอปให้โหลดเยอะแยะเลยนะครับผมแต่ตอนใช้งานตอนแรกๆนะครับ เราก็ต้องมาลงทะเบียนใช้งานกันก่อนนะครับ ถึงจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ เดี๋ยวลองเข้า TikTok ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ TikTok นะครับ YouTube กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงจากช่องนี้ดูนะครับ
คนเดียวโดดมันเหงาอยู่คนเดียวมันนานมันเหงาอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใคร
เสียงลำโพงดังมากเลยนะครับผม
รอเธอว่างเปล่า
ลำโพงจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมีลำโพง2ตัวนะครับ แต่ว่าเขาเจาะรูให้ดูเยอะเฉยๆนะครับผม เรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็ชัดพอสมควรเลยนะครับ นี่นะครับ ภาพชัดใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลองกดถ่ายรูปให้ดู นี่นะครับ ภาพสวยนะ ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอก็ได้นะครับปึ๊บ นี่ ถ่ายคลิปวิดีโอเล่นได้เลยนะครับผม memory ในเครื่องนะครับ มีขนาดอยู่ที่ 512 กิกนะครับ ส่วนแรมเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 12 กิกนะครับผมใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ นี่ ถ่ายคลิปวิดีโอเล่นได้เลยนะครับผม memory ในเครื่องนะครับ มีขนาดอยู่ที่ 512 กิกนะครับ ส่วนนี่คลิปวิดีโอสดๆเมื่อกี้เลยนะครับผม ภาพและเสียงชัดแจ๋วนะครับ ถ้าใครสนใจแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับผมสามารถแตะสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าต้องการให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ พิมพ์พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ